สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เข้าสู่รายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ วันนี้นะครับเราจะนำพระวจนะคำขององค์พระผู้เป็นเจ้ามาให้คุณผู้ฟังได้ใคร่ครวญ แล้วก็ได้รับรู้ความจริงขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยกันนะครับ ผมเชื่อนะครับว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณผู้ฟังจะเห็นชัยชนะ เพราะว่าพระเจ้าอยู่ฝ่ายคุณผู้ฟังครับ แล้วคุณเองก็มีคำสัญญาของพระเจ้าอยู่กับคุณ มีฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในคุณด้วย ดังนั้นนะครับ ไม่ว่าคุณผู้ฟังจะต้องเจอปัญหาอะไรก็ตาม อย่าเพิ่งหวั่นวิตกกังวลนะครับ ขอให้เราได้กลับมาจดจ่อที่ถ้อยคำของพระเจ้า แล้วคุณผู้ฟังจะได้เห็นพลังที่เหนือธรรมชาติเกิดขึ้น เกิดเหนือสถานการณ์ของคุณในวันนี้ ผมอยากจะนำถ้อยพระวจนะคำที่มีพลังมาย้ำความจริงกับคุณ ก็คือพลังที่คุณเห็นด้วยกับพระคำของพระเจ้านะครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าในทุกๆวันเนี่ยก็จะมีสิ่งที่ดี แล้วก็สิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับคุณ แล้วคุณก็จะได้ยินเสียงที่ถูกต้อง และก็เสียงที่ไม่ถูกต้องเข้ามาในชีวิตของคุณด้วย แต่ว่าคุณผู้ฟังเนี่ยมีความสามารถที่จะเลือกได้ เลือกว่าจะเห็นด้วยกับอะไร คุณผู้ฟังมีความสามารถที่จะเลือกเห็นด้วยกับใครได้ด้วย หรือไม่เห็นด้วยกับใครก็ได้นะครับ ในชีวิตของเราทุกๆคนเนี่ยมีศัตรูฝ่ายวิญญาณนั่นก็คือมารซาตาน มันจะคอยโกหก แล้วก็ทำให้เราเกิดความกลัว ทำให้เราหมดความหวัง ศัตรูของเราต้องการให้เราเห็นด้วยกับมัน กับเสียงโกหกของมัน แต่ในขณะเดียวกันก็จะมีถ้อยคำของพระเจ้า แล้วก็มีตัวองค์พระผู้เป็นเจ้าเองเนี่ยแหละที่เป็นเสียงแห่งความเชื่อ ความหวัง เป็นเสียงแห่งพลัง เป็นเสียงแห่งอิสรภาพ แล้วพระเจ้าก็อยากจะให้คุณผู้ฟังเนี่ยเห็นด้วย เห็นพ้องด้วยกับถ้อยคำของพระองค์ เพราะว่าถ้าเราเห็นด้วยกับใคร มันก็เท่ากับว่าเราให้อำนาจกับบุคคลนั้นที่จะมีผลกระทบในชีวิตของเรานะครับ คุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าในพระคัมภีร์เนี่ยได้มีบันทึกเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเรื่องหนึ่งนะครับ อยู่ใน หนังสือลูกาบทที่หนึ่ง มีเด็กสาวคนหนึ่งที่ชื่อว่ามารี ซึ่งมารีก็เป็นเด็กผู้หญิงคนหนึ่งธรรมดาทั่วไปนะครับ ที่ดำเนินชีวิตไปตามปกติ แต่ว่า มารีรู้จักกับองค์พระผู้เป็นเจ้า และพระเจ้าก็เลือกให้พระมาสยาพระผู้ช่วยให้รอดมาบังเกิดในครรภ์ของมารีคนนี้นี่แหละ ซึ่งก็คือพระเยซูนะครับ ซึ่งเป็นทารกน้อยก็จะได้คลอดออกมา จากครรภ์ของมารีเนี่ยแหละ ดังนั้นนะครับ ทูตสวรรค์เนี่ยก็เลยมาหามารีนะครับ แล้วก็มาบอกเรื่องนี้กับเธอนะครับ เธอที่ได้ฟังดูตอนแรกๆก็อาจจะมีความคิดว่ามันจะเป็นไปได้เหรอ มันก็น่าสงสัยนะ ที่อยู่ดีๆเนี่ย เธอจะตั้งครรภ์ขึ้นมา แล้วก็ทารกน้อยเนี่ยจะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ ก็เพราะว่าเธอเนี่ยเป็นหญิงพรหมจารีนะครับ แค่มั่นหมายกับผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่าโยเซฟเอาไว้ แต่ว่ายัง ไม่ได้แต่งงานอยู่กินด้วยกัน ไม่เคยหลับนอนด้วยกัน แล้วเธอก็ไม่เคยหลับนอนกับผู้ชายคนไหนมาก่อนเลย และนี่ก็คือสิ่งที่ทูตสวรรค์ได้บอกเอากับมารีนะครับ บอกว่าโดยฤทธานุภาพของพระวิญญาณบริสุทธิ์ จะลงมาอยู่เหนือเธอ และเธอเองก็จะสามารถตั้งครรภ์เป็นพระเยซูพระบุตรของพระเจ้าได้ แล้วก็พระองค์ก็จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ ผมเชื่อนะครับว่าตอนแรกๆที่มารีได้ยินการประกาศเรื่องนี้ของทูตสวรรค์เนี่ย คือตอนแรกมันก็จะฟังดูแบบ มันไม่น่าเชื่อ มันยากที่จะเข้าใจ จริงๆเลยนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะ เอ่อ เกิดขึ้นได้ตามปกติอะนะครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ทั่วไปเลย แล้วมันก็ไม่เคยมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนด้วยนะครับ ที่ว่าหญิงพรหมจารีเนี่ยอยู่ดีๆจะมาตั้งท้องขึ้นนะครับ แต่อันเนี้ยเป็นแผนการของพระเจ้า แล้วเธอก็ได้ยินแผนการของพระเจ้าจากทูตสวรรค์ โดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็จะทำให้เธอเนี่ยตั้งครรภ์ได้แม้ไม่เคยหลับนอนกับผู้ชายคนใด ไม่ว่ามันจะฟังดูไม่มีเหตุผลยังไงก็ตาม มารีเนี่ย ก็ได้ตัดสินใจที่จะเชื่อ อย่างที่พระเจ้าพูดกับเธอ เธอก็ตัดสินใจ ที่จะเห็นด้วยกับ ถ้อยคำของพระเจ้านะครับ เราจะมาดูด้วยกันในลูกาบทที่หนึ่ง ข้อที่สามสิบแปด ลูกาบทที่หนึ่ง ข้อที่สามสิบแปด เมื่อมารีได้เอ่อได้รับทราบแผนงานของพระเจ้าจากทูตสวรรค์แล้ว มารีก็กล่าวว่า ส่วนมารีจึงทูลว่า ดูเถิดข้าพเจ้าเป็นทาสีของพระเจ้า ข้าพเจ้าพร้อมที่จะเป็นไปตามคำของท่าน แล้วทูตสวรรค์นั้นจึงจากเธอไป คุณผู้ฟังครับคือเราอาจจะเคยอ่านตรงนี้ มาหลายครั้งแล้วนะครับ แต่ว่ามันมีความจริงที่อยากจะชวนคุณผู้ฟังเนี่ยได้ใคร่ครวญความจริงในข้อนี้ คือมารีเนี่ยก็เหมือนกับ มนุษย์ผู้หญิงทั่วไปอ่ะนะมันเหมือนมนุษย์ทั่วไปอ่ะไม่ได้แตกต่างจากเราเลย คือเมื่อเธอได้ยินเรื่องแบบนี้มันก็จะเกิดความท้าทายในชีวิตละ ว่าเฮ้ยมันจะเชื่อได้หรือเปล่านะครับในเวลานั้นเองเนี่ยเธออาจจะได้ยินเสียงที่ไม่จริงก็ได้เสียงของมารซาตานเป็นคำพูดที่ผิด เป็นคำพูดที่มันจะสามารถทำให้เกิดความสับสนในความคิด เอ่อ เธอฟังแล้วเนี่ยเธอก็อาจจะนึกก็ได้ว่ามันจะเป็นไปได้จริงไหมเอ๊ะเราโดนหลอกหรือเปล่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าเรื่องนี้มันจะ เป็นเรื่องจริง นะครับ แล้วก็เรามั่นหมายกับโยเซฟนะ อยู่ดีๆถ้าเราตั้งท้องขึ้นมาเนี่ยโยเซฟจะเป็นยังไง แล้วตั้งอยู่ดีๆตั้งท้องขึ้นมาครอบครัว นะจะคิดยังไงผู้คนรอบข้างนี้เขาจะรับเราได้ไหมเพราะว่าในวัฒนธรรมของยิวแบบนั้นเนี่ยถ้ามีผู้หญิงตั้งครรภ์โดยที่ไม่ได้มีสามีเนี่ยเธอสามารถถูกประชาทัณฑ์จากชุมชนของเธอจนถึงตายได้โดยการเอาหินขว้างนะครับเนี่ยความคิดเหล่านี้ก็จะสามารถวิ่งเข้ามาในความคิดของมารีได้นะครับ มันก็เหมือนกับเวลาที่เราได้เห็นถ้อยคำของพระเจ้านะแต่เราไม่รู้จริงๆอ่ะว่ามันจะมีเหตุผลมันจะมีช่องทางเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันก็คงจะเกิดความสับสนกับเราใช่ไหมครับ แต่ในเรื่องนี้เนี่ยนะครับมารีเองก็ตัดสินใจ ว่าเนี่ยเป็นถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าเธอรู้จัก พระเจ้าไงฮะ เธอก็เลยเลือกที่จะเห็นด้วยตกลงใจกับถ้อยคำของพระเจ้าเลือกที่จะเชื่อ เลือกที่จะยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเจ้าต่อการเปิดเผยการเผยพระวจนะของทูตสวรรค์นะที่ว่าฤทธิเดชขององค์พระวิพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับจะมาอยู่เหนือเธอทำให้เธอตั้งครรภ์เธอถือว่านี่เป็นถ้อยคำของพระเจ้าเป็นคำสัญญาของพระองค์แล้วเธอพูดว่ายังไงครับ เธอจึงตัดสินใจพูดว่าขอให้เป็นไปตามคำของท่านเถิด นะครับ คือตรงนี้ก็เหมือนกับเราอะ เวลาที่เราเราคริสเตียนผู้เชื่อพระเจ้าพูดคำว่าอาเมนน่ะ อาเมนหมายถึงก็ให้เป็นไปตามสิ่งที่พระวจนะได้พูดกับเรานั่นเอง นี่ก็แปลว่านางมารีเองเนี่ยได้พูด อาเมนนะหรือเอเมนกับแผนการอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้ากับถ้อยคำของพระเจ้า ตรงนี้เป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากเลยนะครับ แล้วคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่เธอพูดเอเมนนะครับ ตอบรับยอมจำนนต่อถ้อยคำของพระเจ้านะครับ ฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ทำงานในครรภ์ของเธอทันที ทำให้เธอเนี่ยสามารถตั้งครรภ์เป็นพระเยซูซึ่งเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลกนี้ได้ คือถ้าเราคิดดีๆนะครับ ตรงนี้เป็นการที่มหัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่มาก สิ่งที่เป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์เป็นไปได้ โดยที่ เธอตอบรับกับถ้อยคำของพระเจ้าเท่านั้นเอง คุณผู้ฟังครับ ทุกวันนี้เนี่ยนะ มันก็จะมีสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณผู้ฟังอะ แล้วคุณผู้ฟังก็อาจจะรู้สึกทุกข์ใจกับสถานการณ์ตอนนี้มาก มองดูแล้ว มันไม่มีหนทางจะเปลี่ยนแปลงอะไรไปในทางที่ดีได้เลย คุณผู้ฟังอาจจะกำลังเผชิญปัญหาเรื่อง เศรษฐกิจ เรื่องความเจ็บป่วย อาจจะเผชิญปัญหาเรื่องคู่ชีวิต เกิดความหวาดกลัว อารมณ์ซึมเศร้า เกิดปัญหาขึ้นในงาน ดูเหมือนมันลำบาก มันเป็นเรื่องยากที่มันจะดีขึ้น แต่เรื่องหนึ่งที่คุณผู้ฟังจำเป็นที่จะต้องรู้เสมอเลยนะครับว่าไม่ว่าสถานการณ์จะเป็นปัญหาอย่างไร มากมายในสายตา ของเราเองหรือคนรอบข้าง ขอให้คุณผู้ฟังเห็นด้วยกับคำสัญญาของพระเจ้า เห็นด้วยกับสิ่งที่พระเจ้าพูดกับคุณ อาจจะบอกว่า พระเจ้า ก็ไม่รู้จะพูดอะไร ไม่เห็นทางออก แล้วก็ ไม่มีทูตสวรรค์มาปรากฏอยู่ต่อหน้าเรา จะให้เราเชื่อเรื่องนี้ได้ยังไง ไม่มีอะไรที่มหัศจรรย์ ยิ่งใหญ่ นะเกิดขึ้นกับเราเลยเหมือนมารี แต่ผมอยากจะให้ คุณผู้ฟังคิดดีๆนะครับ เรามีการเปิดเผยจากถ้อยคำของพระเจ้าที่อยู่ในพระคัมภีร์ไง ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเทียบกับของมารี ของเราดีกว่าซะด้วยซ้ำเพราะว่า มารีเนี่ยในสมัยนั้นนะเขาไม่ได้มีพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่อยู่ในมือ ของเธอแบบที่เรามีนะ พระคัมภีร์ที่เราถืออยู่เนี่ย ได้รวบรวมคำสัญญา ของพระเจ้าที่จะดูแลชีวิตเราอยู่ในนี้หมดแล้ว อยู่ในนี้หมดแล้ว เรื่องราวทั้งหมดอยู่ในพระคัมภีร์ ของพระเจ้าอยู่ในนี้หมดแล้ว แล้วพระคัมภีร์ก็เป็นหนังสือที่เรามีอยู่ในมือ อยู่ที่บ้าน อยู่ที่ทำงานเดี๋ยวนี้ เทคโนโลยีก้าวไกล อยู่ในมือถือ มือถือไปกับเราทุกๆที่เลย ฉะนั้นเนี่ยในมือของของเราเนี่ย เต็มไปด้วยคำสัญญาของพระเจ้าที่เหมาะกับเราทุกสถานการณ์ เต็มเต็มไปด้วยการรับประกันขององค์พระผู้เป็นเจ้าสำหรับทุกสถานการณ์ที่ เกิดขึ้นกับเราเต็มไปด้วยคำสัญญาในเรื่องของชัยชนะ ลองคิดดูนะครับ ถ้าเป็นเช่นนี้แล้วรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย เราก็อย่าไปพูดเลยว่าพระเจ้าไม่ได้พูดกับเรา พระเจ้าพูดกับเราแล้วผ่านทางถ้อยคำของพระองค์ที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ซึ่งเราต้องอ่านต้องศึกษา แล้วก็ยึดเอาคำสัญญานั้นดึงเอาข้อพระคัมภีร์เหล่านั้นออกมาแล้วก็พูดง่ายๆอย่างที่มารีพูดเมื่อเราศึกษาพันธสัญญาของพระเจ้าว่าลูกเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระองค์ขอให้มันเกิดขึ้นกับลูก ตามที่ถ้อยคำของพระองค์ได้พูดเอาไว้ ตามที่พระบิดาได้พูดเอาไว้แล้วในถ้อยคำพูดไว้ว่าไงมั่งอ้าวเราเป็นคนชอบธรรม เราเห็นด้วยเลยว่าเราเป็นคนชอบธรรม พระเจ้าพูดไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้ารักลูก ด้วยความรักที่เป็นนิรันดร์ เราก็เห็นด้วยเลย ใช่พระเจ้ารักเรา ในถ้อยคำในพระคัมภีร์บอกไว้ว่าพระเจ้าจะจัดเตรียมทุกสิ่งที่จำเป็นสำหรับเราไม่ให้เราขัดสน นะพอพระเจ้าพูดไว้อย่างนี้ในถ้อยคำเห็นด้วยเลย นะครับ พระวจนะในพระคัมภีร์บันทึกเอาไว้ว่าด้วยรอยแผลเฆี่ยนขององค์พระผู้เป็นเอ่อของพระเยซู เราถูกรักษาให้หายดีแล้วเห็นด้วยเลย กับถ้อยคำของพระองค์ ในถ้อยคำของพระเจ้าบันทึกไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าจะไม่มีวันทอดทิ้งหรือหนีเราไปไหนเห็นด้วยเลย กับถ้อยคำของพระองค์ ผมอยากจะบอกคุณผู้ฟังเลยนะครับ แนวความคิดข้อความอะไรที่ไม่ตรงกันกับคำสัญญาของพระเจ้านี่เราต้อง ขัดแย้งต่อต้านทันที ทำยังไงครับปฏิเสธ ตัวผมเองเนี่ยถ้ามีอะไรความคิดอะไรที่ไม่ตรงกับถ้อยคำพระเจ้าผมจะพูดออกมากับตัวเองเลยขอปฏิเสธความคิดนี้ขอไม่รับไม่ยอมรับสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าความคิดหรือจิตใจของคุณนะอาจจะรู้สึกอะไรแวบๆขึ้นมาแต่ถ้าได้สติปุ๊บแล้วรู้ว่ามันไม่ ตรงกับถ้อยคำของพระเจ้านะขัดแย้งทันทีบอกตัวเองเลยไม่รับไม่รับขอปฏิเสธเนี่ยแหละครับที่เรียกว่าความเชื่อ ครับเมื่อคุณทำแบบนี้คุณรู้ไหมครับว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ ดูแลสถานการณ์ไม่มีทางออก มันจะเกิดขึ้นกับคุณมันจะเป็นไปได้ พระเจ้า โดยเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทำให้สถานการณ์ดีขึ้น ผมอยากหนุนใจให้คุณผู้ฟังนะครับ ถ้าเราไปทำงาน ดำเนินชีวิต นะครับ เราอาจจะเจอปัญหาต่างๆ เจอความน่าท้าทาย มีชีวิตที่ติดสนิทกับการศึกษาพระวจนะคำของพระเจ้า และเห็นด้วยตามถ้อยคำของพระเจ้าเสมอ เห็นด้วยกับคำสัญญาของพระเจ้าเสมอ และผมรู้เลยว่าคุณจะดำเนินชีวิตอย่างมีชัยชนะแน่นอนนะครับ ให้เรามาอธิษฐานร่วมกันครับ พระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับคำสัญญาของพระองค์ ขอบพระคุณสำหรับถ้อยคำ และขอบคุณสำหรับแผนการที่ดีของพระองค์วันนี้ ลูกขอยอมรับเห็นด้วยต่อถ้อยคำของพระเจ้า ลูกขอยอมจำนนต่อแผนการอันดีของพระเจ้า แล้วก็ขอให้ พระองค์สอนให้จิตใจของลูกที่จะถ่อมลง และก็เชื่อฟังเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระเจ้าด้วย เพื่อให้ เอ่อ เกิดสิ่งที่ลูกได้คาดหวังไว้ตามพันธสัญญานั้นเกิดขึ้นกับลูกทางกายภาพ ขอบพระคุณพระบิดาสำหรับวันนี้เป็นวันที่ดี ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ลูกรู้ว่าลูกมีถ้อยคำ ลูกมีคำสัญญา ลูกมีการ ปกป้องจากพระองค์ และ ความรักของพระองค์จะสามารถทำให้ลูกสามารถเอาชนะทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตได้ ลูกขอบคุณพระบิดาสำหรับสติปัญญาเหล่านี้ และขอให้ช่วยให้ลูกได้นำถ้อยคำของพระองค์ไปใช้ในชีวิตประจำวันด้วย เราจึงกราบทูลขอบพระคุณในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้อยคำของพระวจนะคำในวันนี้นะครับ ในการแชร์สิ่งที่ได้จากการเรียนถ้อยคำในวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อความเชื่อของคุณผู้ฟัง จนกว่าเราจะกลับมาพบกันใหม่ในรายการ The Truth ความจริงแห่งชีวิตนะครับ ในครั้งต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพร คุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ